ครับ เดี๋ยวผมจะมาอู้ในเรื่องของร้านค้าคนละครึ่งนะครับ ตี้ถามมานักขนาดเลยนะครับ ว่าจะมีสิทธิ์ลงเราชนะฮับ 7,000 ได้ก่อ มีสิทธิ์ครับนะครับ ร้านค้าคนละครึ่ง โอ้โห เป๋นล้าน ล้าน ล้านมากๆ ในทั่วประเทศเนี่ยนะครับ อย่าไปพลาดโอกาส ลองลงทะเบียนไปก่อนนะครับ ถึงแม้เฮาจะเป๋นคนละครึ่งเอง เฮาก็บ่ได้มีรายได้นักนะครับ เพราะว่าบางร้านเนี่ยลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ย บางทีได้ขายก็ได้น้อยเดียวนะครับ ก็คะแนนเฮา เฮาฮู้ตั๋วเฮาว่าเฮามีเงินฝากทั้งปี๋ 62 นะครับ ดูตี้ 31 ธันวาของปี๋ 62 มันมีเงินฝากประมาณ 500,000 นะครับ แล้วก็บ่ได้อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ เพราะบางคนนะทำร้านค้าคนละครึ่งตวย เป๋นพนักงานบริษัทตวย ห้างร้านตวยเนี่ยครับ มีหลายช็อต แล้วก็บ่ใจ้เป๋นผู้เสียภาษีมากกว่า 300,000 นะครับ ดูจาก 31 ธันวานะครับ ของปี๋ 62 เป๋นหลักนะครับ อย่าลืมเนอะ ร้านค้าคนละครึ่งลงเราชนะก็ได้นะครับ แต่ทั้งนั้นนี้ก็ไปลุ้นเอาว่าเปิ้นจะหื้อบ่หื้อเฮา เปิ้นก็ลองไปตรวจสอบนะครับ ว่าสักวันตี้ 8 ก็ฮู้ผลแล้ว เฮาก็ลองไปดูว่าเฮาเนี่ยมีสิทธิ์ก่อ แต่ถ้าเฮาฮู้ตั๋วเองว่าเฮาควรจะมีสิทธิ์ รายได้เฮาบ่ใจ้เถิง 500,000 นู่นนั่นนี่ แต่เฮาก็ยังบ่ได้เตื้อ ก็ค่อยลองไปติดต่อตี้ธนาคารกรุงไทยนะครับ ลองไปปรึกษาหารือเปิ้น แต่เบื้องต้นเนี่ย ร้านค้าคนละครึ่งก็ควรจะลงเหียก่อนนะครับ ลงทะเบียนตี้เราชนะนะครับ อย่าได้ลองไปดูขั้นตอนตี้ผมสอนไว้นะครับ ตี้คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องของการลงเว็บไซต์ www.raochana.com นะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ
ผมได้ทำตั๋วอย่างนะครับ หมู่เฮากดไลก์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพราะว่าจะได้แจ้งข่าวสารตี้มีประโยชน์ไปหื้อหมู่เฮาได้ฮับทราบตลอดเวลาเนาะ